ยายเนตร ยายเนตรหลานย่า โอ้โห เป็นยังไงบ้างลูกไหนดูแผลสิโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
เนตรหายดีแล้วล่ะค่ะคุณย่า
อ๋อเหรอ แล้วหิวไหมเดี๋ยวทานข้าวต้มกุ้งกับย่านะ
หนูอุ่นกับเคนด้วยนะไปทานอาหารเช้าด้วยกันไป
ขอบคุณค่ะคุณปู่คุณย่า
กำลังหิวพอดีเลยฮะ ดีใจจังได้ทานข้าวกับครอบครัว
เคน
อ่ะไปทานด้วยกันไป คิดถึงจังเลยลูก
มาแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณเนตร
เสียใจด้วยนะที่ฉันยังไม่ตาย
ยายเนตร
เนตรนี่ ทานเยอะๆนะลูกจะได้แข็งแรง คุณมนลงมือทำด้วยตัวเองเลยนะ
มนตักให้นะคะ
โสภา เอาไปเทให้หมากิน
ทำไมอะเนตรน่ากินจะตาย
ก็นี่มันอาหารหมานี่ ถ้าเคนว่าน่ากินเคนก็เอาไปกินเองสิ
เนตร ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะลูก
ก็มันจริงนี่คะคุณพ่อทำออกมาได้ยังไงเละเทะขนาดเนี้ย วันหลังถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะ
พูดเกินไปแล้วนะยายเนตร ขอโทษหนูมนเขาเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ มนอาจจะรีบทำเกินไปหน่อยเลยคนซะจนเละดูไม่น่าทาน ขอโทษนะคะไว้มนขอแก้ตัวใหม่นะคะ
เนตรไปพักผ่อนก่อนดีกว่าค่ะอยู่ตรงนี้มลพิษมันเยอะ โสภาเดี๋ยวเอานมขึ้นไปให้ฉันบนห้องด้วย
คุณทำให้น้องสาวผมขายหน้าได้ ผมก็ทำให้คุณขายหน้าได้เหมือนกัน
เนตรเปิดประตูให้ย่าหน่อยลูก
แป๊บนึงนะคะคุณย่า
เนตรเปิดประตูให้ย่าหน่อยลูก เนตร เนตร
ค่ะคุณย่า
นี่ข้าวต้มเนี่ยย่าทำเองกับมือเลยนะ ทำให้เนตรโดยเฉพาะเลยอ่ะย่าวางไปตรงนี้นะจ๊ะ นมกับน้ำส้มเนี่ยมันไม่อยู่ท้องหรอกลูกนะ
ขอบคุณนะคะคุณย่าที่ยังเห็นเนตรอยู่ในสายตา
อ้าว ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะลูก ทุกคนยังรักเนตรเหมือนเดิมนะ นี่อย่าคิดมากสินะลูกนะ
ไม่จริงหรอกค่ะ ขนาดคุณปู่ยังเข้าข้างมัน คุณปู่ไม่รักเนตรแล้วอะ
โถ คุณปู่ก็พูดขัดคอเนตรไปอย่างนั้นแหละนี่ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวย่าจะไปต่อว่าคุณปู่ให้เองมาว่าหลานย่าได้ยังไงนะ
จริงๆนะคะ คุณย่าอยู่ข้างเนตรใช่ไหมคะ
จ้า ย่าอยู่ข้างเนตรเสมอล่ะย่าจะไปเห็นคนอื่นดีกว่าหลานรักของย่าได้ยังไงล่ะ ใช่ไหม
เนตรรักคุณย่าที่สุดเลยค่ะ
ย่าก็รักเนตรจ้ะ
ผมต้องขอโทษแทนยายเนตรด้วยนะ ปกติแกไม่ได้เป็นนิสัยแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มนเตรียมใจมาบ้างแล้วแหละ แต่พอเจอเขาจริงๆมนก็อดร้องไห้ไม่ได้ แต่มนจะพยายามเข้มแข็งนะคะ มนสัญญา
ผมทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ ผมเสียใจจริงๆ
อย่าเสียใจเลยนะคะ มนเองมันก็ไม่ได้ทุกข์อะไร แค่ตกใจนิดหน่อย เดี๋ยวมันก็ปรับตัวได้เองละค่ะ
นี่ คุณอย่าเครียดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกของเราเนี่ย จะเครียดตามไปด้วย รู้ไหม
ค่ะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เนตรจะไม่ยอมให้มันลอยหน้าลอยตาอยู่ในบ้านของเราอย่างมีความสุขหรอกค่ะ เนตรจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันออกไปจากที่นี้ให้ได้ คุณพ่อจะต้องมีคุณแม่คนเดียวเท่านั้น เนตรสัญญาค่ะ
วันนี้มีอะไรทานบ้างครับแม่ครัวใหญ่
อ้าว วันนี้นึกยังไงกลับมาทานข้าวกับแม่
โอ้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 สงสัยวันนี้ฝนจะตกใหญ่แล้วมั้งเนี่ยฮะ
คือว่าวันนี้ผมพาเพื่อนมาทานอาหารฝีมือคุณแม่ครับ
เพื่อน
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่
อ๋อสวัสดีจ้า
เอานี่หนูทิพย์นี่นึกว่าใครสิ ฮะ
นี่เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะหนูสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะพอดีช่วงเนี้ยที่ออฟฟิศยุ่งมากเลยค่ะก็เลยไม่ได้มาเยี่ยมคุณแม่คุณพ่อเลยนะคะ
ใช่ครับวันนี้ทิพย์เขาก็เลยอยากจะมาทานอาหารฝีมือคุณแม่กับคุณพ่อครับ
อ้าวยากเหรอเอานั่ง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 เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญ
แมวจ้าเดี๋ยวจัดเพิ่ม2ที่นะ
เจ้าชนลูกสาวคุณเทพเขาเป็นไงบ้าง
ยายเด็กรีบมากคนนั้นน่ะเหรอครับ กลับบ้านไปแล้วครับ
ใครคะ
ลูกเลี้ยงน้องสาวผมเองอะครับ แสบจริงๆเล่นเอางานแต่งเกือบล่ม
แต่แม่ว่านะ แกคงจะโกรธมากอะถึงได้ทำอะไรที่มันรุนแรงได้ขนาดนี้
ผมว่าโรคจิตมากกว่าครับ
พี่อาจจะเป็นเพราะเขาขาดแม่เลยหวงพ่อล่ะ
คุณแม่ผมเสียตั้งแต่เด็กๆผมไม่เห็นหวงพ่อเลยครับ นี่ถ้าผมไม่ได้คุณหญิงเปรมปรีแสนสวยเลี้ยงผมมาเนี่ย ป่านนี้ผมจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ
ดูพูดเขาสิคุณ <laughs> ก็แม่รักหนูเหมือนลูกแท้ๆของแม่ไงคะ
น่าอิจฉาครอบครัวที่แสนอบอุ่นนี้จริง ๆ เลยนะคะเนี่ย ขอมาเป็นสมาชิกอีกคนได้ไหมคะเนี่ย
ได้เลย เจ้าชนจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาสักที เราอะอายุไม่น้อยแล้วนะ
คุณพ่อครับ คือ ผมกับทิพย์เราเป็นเพื่อนกันนะครับ
อุ้ยอะไรกันลูก เพื่อนกัน พูดยังกับเป็นดาราเนี่ย
อ้าวทาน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 โอ้ของกินเยอะแยะเอา ตักตักตัก
ผมมาส่งคุณแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์งานต่อ
โธ่ เข้ามาดื่มอะไรเย็นๆในบ้านให้หายเหนื่อยก่อนสิคะ
ผมว่าอย่าเลยนะครับ เดี๋ยวก็ยาวอีกอะ ผมไม่เป็นอันทำงานกันพอดี ผมว่าเนี่ย เอาไว้เจอกันวันหลังดีกว่านะครับ
ก็ได้ค่ะ
ไปนะ
ยังไงก็ต้องเจอกันแน่ค่ะชน ทิพย์ไม่ปล่อยให้ชนหลุดมือไปง่ายๆหรอก ยังไงชนก็ต้องเป็นของทิพย์
ต้องเข้มแข็งเมื่อพบเรื่องเลวร้าย
ฉันเป็นแฟนชน ถ้าเธอมาทำอะไรศศิมนฉันก็ต้องปกป้องเขา